ข้ามปีแล้วชีวิตมึงจะดีขึ้น กูนี่สวดมนต์ข้ามปีมาตลอดทุกปีชีวิตกูไม่ได้มีหาอะไรดีขึ้นเลยถ้ากูไม่แก้ไขสันดานตัวกูเอง จนมาไม่กี่ปีที่ผ่านมากูเริ่มต้นในการแก้ไขสันดานตัวเองชีวิตกูถึงได้ดีขึ้นได้ ถ้ามึงมายึดติดผูกติดกับการสวดมนต์ข้ามปีแล้วมึงหวังว่าชีวิตจะเจริญแต่มึงไม่คิดจะเปลี่ยนแปลงสันดานการกระทำมึงเลยไม่คิดจะเปลี่ยนแปลงสันดานการใช้เงินใช้ทองมึงเลยให้ตายมึงสวดไปกี่ปีกี่ชาติตายแล้วเกิดมาสวดใหม่มึงก็ไม่สามารถจะแก้ไขสันดานมึง มันไม่สามารถจะแก้ชีวิตมึงเจริญรุ่งเรืองได้มึงต้องกลับไปแก้ที่การกระทำ มึงแก้ผิดที่ผิดทางอ่ะแล้วเมื่อไหร่มึงจะเจริญ มึงอย่ามาคาดหวังอะไรแบบผิดๆนะ เนี่ยคนไทยปัญหามันเกิดจากสิ่งนี้มันโดนหลอกโดนลวงมาทั้งประเทศว่าการสวดมนต์ข้ามปีเป็นการทิ้งสันดานใหม่เริ่มต้นชีวิตใหม่เป็นการเสริมดวงชะตาเป็นการสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาเป็นการสร้างเหตุปัจจัยในการทำให้ตัวเองเจริญได้ในปีหน้า มีแต่ความเจริญรุ่งเลิศรุ่งรวงกูถามพวกมึงสวดมนต์กันปีใหม่มาเนี่ยกี่ปีแล้วมันเจริญรุ่งเลิศรุ่งรวงหรือยังก็ยังการสอนแบบนี้เป็นกุศโลบายที่ดีก็จริงแต่มันทำให้คนมีความเห็นผิดสุดท้ายไม่สามารถกลับไปแก้สันดานคือการกระทำของตัวเองได้มัวแต่ไปนั่งสวดมนต์อ้อนวอนขอร้องเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์แต่ไม่คิดจะกลับมาแก้ไขการกระทำทางกายวาจาและใจของตนเอง แล้วสุดท้ายมึงจะดีขึ้นได้ยังไงมันจะแก้ไขอะไรได้มันไม่มีทางเลย มึงต้องแก้ไขตัวเองใหม่ด้วยการมีสติสัมปชัญญะอยู่กับปัจจุบันแก้ไขการกระทำกายวาจาใจของตน ให้ซื่อสัตย์สุจริตอะไรผิดตรงไหนมึงไปแก้ตรงนั้นไปแก้ที่ต้นเหตุ
แน่นอนว่าใกล้ปีใหม่แล้วอาจารย์ อาจารย์ผมชอบมากเลย สวดมนต์ข้ามปี
อืม
อย่างเงี้ยโอเคไหม
เนี่ยล่าสุดกูเพิ่งทัวร์ลงมาเนี่ย เอาคลิปกูไปตัดเรื่องสวดมนต์ข้ามปีเนี่ยตัดแบบช่วยๆกูบอกว่าสวดมนต์ข้ามปีเนี่ยมันไม่ได้มีประโยชน์
เออ
ถ้ามึงสวดแล้วมึงไม่ได้เข้าใจแปลความหมายของธรรมที่สวดไม่เป็นน่ะมันไม่เกิดประโยชน์แต่ได้บุญไหมย่อมได้บุญ
อืม ครับ
ดีไหมย่อมดีแต่มันไม่เกิดประโยชน์ต่อตัวมึงเพราะอะไรเพราะมึงแปลความหมายของบทสวดนั้นไม่ได้มึงสวดตลอดสามชั่วโมงเนี่ยไปนั่งถามเนื้ออรรถเนื้อธรรมแปลออกไหมแปลไม่ออกเข้าใจไหมไม่เข้าใจเอาเนื้อธรรมในการสวดมนต์ในวันนี้ไปปฏิบัติใช้ในชีวิตประจำวันยังไงได้บ้างไม่ได้อาจารย์เลยบอกว่าการสวดมนต์ข้ามปีวิธีการสวดคือต้องท่องได้คล่องปากขึ้นใจแทงตลอดอย่างดีด้วยความเข้าใจในบทสวดนั้น
อืม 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 ครับ
ถ้าเราสวดได้อย่างเข้าใจเราจะนำคำสอนไปแก้สันดานคือการกระทำของตัวเองได้
อืม
แต่คำถามทุกวันเนี่ยการสวดมนต์เนี่ยทุกคนมาบอกว่าอะไรไปสวดมนต์ข้ามปีเนี่ยชีวิตจะเจริญรุ่งเรืองประสบความสำเร็จทิ้งตัวเก่าต้อนรับตัวใหม่กูเห็นมึงพูดอย่างนี้มาทุกปีมึงทิ้งตัวเก่าได้ไหมหรือยังกูเห็นสันดานมึงมาห้าปีที่แล้วทุกวันเนี่ยมึงหนักกว่าเดิมด้วยซ้ำเนี่ยมึงบวชมาแล้วทิ้งได้หรือยังตัวเก่ามึงอ่ะ
เออเออ เออ เออ อืม อ่ะอันนี้เข้ากลุ่มแล้วเหรอ
ก็ เออ นี่ไงกูกำลังยกตัวอย่างให้ฟังสุดท้ายแล้วการสวดมนต์ข้ามปีไม่ได้ทำให้ชีวิตเจริญแต่การไปสวดมนต์ข้ามปีแล้วเข้าใจในเนื้อเนื้อธรรมคำสอนพระพุทธเจ้าแล้วนำคำสอนในปีนี้เอามาปฏิบัติต่อไปในปีหน้าแล้วแก้สันดานการกระทำทางกายวาจาใจของตัวเองได้
ครับ อืม
จากทุจริตให้เป็นสุจริตนี่แหละมึงจะชีวิตเจริญได้เพราะฉะนั้นเจริญไม่เจริญมันอยู่ที่กายวาจาและใจของตัวเองโดยอาศัยหลักธรรมพระเจ้ามาเป็นที่พึ่งแก่ตัวเราเอง
ครับผม ครับ
เนี่ยสวดมนต์ข้ามปีที่ดีต้องเป็นอย่างนี้
อืม
อาจารย์ก็จัดไม่ใช่ไม่จัดคนก็ไปโจมตีว่าอาจารย์ด่าสวดมนต์ข้ามปีแต่ตัวเองจัดสวดมนต์ข้ามปีก็กูจัดแต่กูจะสอนวิธีการสวดมนต์ที่ถูกต้องตามหลักคำสอนพระเจ้า
อืม ครับ
สวดทีละบททวนละประโยคและสวดแปลแปลเสร็จแล้วอธิบายด้วยว่าบทนี้มีความหมายว่าอะไรเนื้อความว่าอะไรสวดจบหนึ่งบทอธิบายหนึ่งครั้งสวดจบหนึ่งบทอธิบายหนึ่งครั้งแล้วอาจารย์จัดงานสวดมนต์เนี่ย
อืม
สี่พัน กว่าคน
ที่ไหนอาจารย์
หมอเสง
หมออ๋อหมอเสียงเขาจัด
อาจารย์จัด
อ๋ออาจารย์จัด
เออแต่อาจารย์ใช้หอประชุมของหมอเสง
อ๋อโอเค
เออเดือนละอาจารย์เนี่ยจัดปฏิบัติธรรมที่หมอเสงทุกเดือน
อืม
เดือนละ สี่พัน คนเขาให้สถานที่เพราะเขาฝากตัวขอเป็นลูกศิษย์อาจารย์แล้วก็บอกว่าให้เลยสถานที่จัดการเลยอาจารย์อยากใช้อะไรใช้เลยใช้ฟรี
ครับ อืม อืม
แล้วก็ปีใหม่อาจารย์ก็เลยบอกอ่ะกูจะสวดมนต์เป็นตัวอย่างให้ดูสักปีหนึ่งว่าสวดมนต์ตามหลักคำสอนพระเจ้าหรือการเรียกว่าการสัจชายะเนี่ย
อืม
ที่เปลี่ยนแปลงชีวิตมึงได้ต้องสวดยังไงก็เลยจัด
ครับ
สี่พัน กว่าคน
อืม
จัดพิมพ์หนังสือเองทำเองจ่ายเองตามที่เหตุตามปัจจัยสี่ สี่พันกว่าเล่ม
ครับ
สองแสน สามแสนกว่าบาทถ้ารวมทั้งหมดเนี่ยสี่แสนกว่าบาท หนังสือเนี่ยก็ถัดจากมูลนิธิพุทธโคตรเนี่ยออกครึ่งหนึ่ง
อืม ครับ
ที่เหลืออาจารย์ออกอีกครึ่งหนึ่งก็คนละสองแสนกว่าบาทเนี่ยเราก็สละเลยเต็มที่เลยเล่มร้อยยี่สิบ
อืม
ร้อยยี่สิบบาทเล่มเบลเลอร์เลยขนาด เอ สี่
อืม
สวดตามหลักคำสอนพระเจ้าแล้วเอาไปแก้ไขสันดานตัวเองให้ได้
อืม
เนี่ยจะสามารถทำให้เกิดความเจริญรุ่งเรืองได้จริงอืม
ครับ
ไม่มีนะสวดมนต์เจริญไม่มีนะกูบอกก่อนนะถ้ามึงไม่เปลี่ยนสันดานตัวเองอ่ะ
อืม อันนี้บอกเขาเลยบอกผม <laughs> เอาอีกแล้วโดนอีกแล้ว
กูบอกทุกคนนะ ทุกคนที่ไปสวดกันแต่ไม่ได้หาอะไรเลยเนี่ยสวดกันมาไม่รู้กี่ปีต่อกี่ปี
เออ